แก่ๆเด็กวัยเจ็ดสิบหก
ถ้าไม่รู้ก็ไม่ยอมถาม ปล่อยให้ไม่รู้มาตั้งนานจนแก่เนี่ย
ใช่ ก็ไม่ไม่เคยถามใครเลยแม้กระทั่งที่ทำอะไร
ทำไมไม่ถามตั้งแต่แรก
อ๋อ
ต่ออะไรนี่ผมไม่มีคนสอนผมเลยนะ เออมีมีอยู่เรื่องหนึ่งเรื่อง เล่นเพลงนั่นแหละที่ คุณทารุกน้อยบอกซูโน่แต่ผมก็ไปควานว่าทำยังไงถึงจะบันทึกได้อีก หลายวันเลยนะน่ากว่าผมจะทำได้เป็นเดือนเลย
โตโน่เหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ผมเบื่อแล้วผมเล่นมาเล่น YouTube แล้ว ผมมามาอัดมาอัดห้อง
อืม
อ่าบันทึกเสียงและตอนนี้ผมอยากให้อาจารย์ปู่พูดเป็นเรื่องเป็นราวเพราะในห้องนั้นรู้สึกเจียวจ้าวไปหน่อยผมบันทึกได้ไม่เต็มที่ ตอนนี้ท่านพูดได้เลยท่านอยากพูดอะไรก็พูดเลยเลย
เออ อ๋อก็ต้องให้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยที่จะอัดทั้งทีอะเนาะ
ก็นี่แหละนี่ก็กำลังอัดอยู่เนี่ยเพราะว่านี่ก็จะเป็นเรื่องแล้วที่ผมก็ผมดีใจที่ท่านมานี่ผมก็ดีใจแล้วไงก็เป็นเรื่องที่ผมดีใจแล้วไง แล้วผมก็จะเอาเสียงนี่ไปเผยแพร่เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวไหม
อ๋อ
พูดเนี่ยลบ
ล่ะ
ออกไปนะเสียงอะไรงี้เมื่อกี้ลบออกไปเลย
ไม่ไม่ลบไม่ลบเพราะเสียงคุณ นงนาถอะเสียงกังวานเหมือนกังสดาลเงินเลยนะ
โดนต่อว่ายังจะไปเปิดเสียงให้ใครฟังทำไม มันโดน
เออ
เนอะ
ตั้งหลักให้มันเข้าท่าเข้าทางหน่อย บางทีสเปะสปะ คนฟังเขาก็เบื่อไง
ไม่สเปสปะนี่ก็เป็นเรื่องเวลาก็เป็นเรื่องเราคุยกันนะไม่ไม่ใช่ธรรมะร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องการสนทนาด้วย
เออเราก็อัดเฉพาะ
แต่เขาเรียกว่าไม่รู้แก่นเรามีแต่เปลือกกับกระพี้
ก็ก็ยังดีที่ยังรู้กับพีรู้เปลือกถ้าดีกว่าไม่รู้อะไรซะเลยนะ
อืม
ก็เริ่มจากนี่แหละก็เริ่มจากโง่ก่อนแล้วแล้วถึงจะไปถึงฉลาด ถ้าฉลาดซะเลยแล้วจะเอาโง่ไปไว้ตรงไหนอะ นี่ผมไม่ได้เถียงนะอธิบายให้ฟัง
อ๋อเอาเอาเอา เอา
<laughs> เออเออไม่ได้เถียงเนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยเขาโดยมากเขาจะหาว่าเถียงผมก็จะชี้แจงไง จริงนี่นี่ยังดีนะผมยังพูดได้ที่เป็นที่บ้านผมนะผมพูดไม่ได้เลย
อืม เอา โอ้แล้วนี่ไม่ได้อยู่บ้านนึไง
อยู่บ้านแต่ขึ้นมาอยู่คนเดียวข้างบนไงปล่อยเขาดูอยู่ข้างล่าง
อ่ะ
<laughs> ขึ้นมาพูดคนเดียวข้างบนบนห้องนอน
อ๋อก็เลยเสียงดังได้ใช่ไหม
เสียงดังได้
ไม่รู้แบบ
อืม
อืม
เสียงดังได้ ท่านอาจารย์ปู่ก็รู้ดีเนี่ยผมแบบเนี้ยวันนั้นยัง
อ่า
ทายถูกเลยบอกโอ้โหเนี่ยพูดดีจังเนี่ยเมียคงอยู่ข้างๆอะไรเนี่ยท่านทำไมรู้ขนาดนั้นผมก็ยังแปลกใจ
แหม
ขณะคนอยู่ด้วยยังไม่ชอบ คนข้างๆยังไม่ชอบจะให้คนอื่นชอบได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่
เออ เออใช่ใช่
แสดงว่า ใช้งานไม่ได้เลยล่ะขณะคนอยู่ด้วยกันทุกวันก็ยังไม่ชอบ
<laughs>
อืม
จริงนะเนี่ยนี่ก็เป็นธรรมะนะเนี่ยต้องปรับตัวตั้งแต่คนใกล้ตัวเป็นต้นไปเลยนะเนี่ย
ครับ อืมก็อยู่ให้เป็นสุขแล้วกันธรรมะเนาะธรรมชาติ
ต้องปรับตัวตั้ง ก็ ต่อเลยต่อเลย
เอ่อ ทำให้จิตเบิกบานไว้นะ เออ เราก็อย่าไปคิดเรื่องอกุศลก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจิตใจมันจะเบิกบานเองเหมือนดอกไม้บาน หน้าก็บาน
อ๋อ
เออ เอ่อจิตที่เป็นอกุศลน่ะ เราก็ไม่ละทิ้งไปถูกไหม
อ๋อ
อ่าเราก็ทิ้งทิ้งไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออพอจิตคิดเป็นกุศลเมื่อไหร่ อ่าคิดเป็นเรื่องโอ้หวานชื่นอย่างเงี้ยเราก็เออเอออันนี้เอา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  แล้วเราก็มาเล่าให้เพื่อนฟังบ้าง สิ่งที่เป็น กุศลสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็น เรื่องไปเจริญเรื่องเบิกบานเรื่อง ที่ น่ารักใช่ไหม เราก็นำมากล่าวนะ ถ้าหากว่าใครกล่าวในสิ่งที่เศร้าหมองเราก็หนีซะ เห็นไหม จิตเราก็จะไม่เศร้าหมองตามเขาเห็นไหม
เออครับ
เออเราก็หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเนาะอ่าเข้าใจยัง
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะให้จิตเรา อ่าสดใสเบิกบานเราก็ต้องเปรียบเหมือนปลาที่อยู่น้ำ น้ำใสแล้วก็น้ำสะอาดเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
เออแล้วก็น้ำเป็นธรรมชาตินะเออ
ที่ ที่เป็น ที่เป็นคำเปรียบเปยนะ
แต่นี้ถ้าเรา เราไป ไปเป็นปลาอยู่ในน้ำ สกปรกน้ำขุ่นเดี๋ยวก็หงายท้องขึ้นมากระงาบกระงาบหรอก ใช่ไหม
อ๋อ
แต่เราก็ต้องเลือก เลือกอ่าเลือกบรรยากาศ เหมือนปลาเลือกน้ำใช่ไหมเออเหมือนนกเลือกฟ้าเลือกต้นไม้ใช่ไหม
อ๋อ
อ่าได้อยู่ไม้ใหญ่เวลา
อ๋อ
อ่ามีภัยก็จะได้หลบได้
ท่านท่านอาจารย์ปู่พูดถึงตอนเนี้ยผมเคยได้ยินคำเปรียบเปรยเขาบอกเหมือนปลาในได้วังน้ำใหม่อะไรเงี้ยมันละลิกละลีเหมือนก็ดีได้น้ำนี่อย่างเดียวกันมั้งเนี่ยเนาะ
ทาง เออ อ่าก็นั่นแหละเราก็วางจิตตรงนั้น ใช่ไหมวางจิตให้ให้ผ่องให้ผ่องใสไว้เนาะ
อ๋อ ผ่องใส ผ่องใสกับผ่องแผ้วเนี่ยเหมือนกันป่ะ
อ่าแล้วจิตใจก็จะ จิตใจเราก็จะแช่มชื่นใช่ไหม
ครับท่าน
เออมันก็ไม่มี
ผ่องที่ว่าให้ให้
ปัญหามันก็จะไม่
ให้ผ่องใสกับผ่องแผ้วเนี่ยเหมือนกันไหมครับ
เดี๋ยวมันก็แล้วแต่เราแหละ เออเราอ่าแล้วแต่เราว่าจะคิดอย่างไรใช่ไหม
อ้าว
เออถ้าเรา
ถ้าถ้าเราคิดผ่องใสก็ใช้ได้ใช่ไหมถ้าเราคิดผ่องแผ้วก็ใช้ดีอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่า ถ้าถ้าเราทำงานเราไม่ทำงานเราก็อยู่กับลมไว้
อืม
นะ ใครจะว่าจะกล่าวอะไร ถ้ามันเป็นน้ำขุ่นเราก็พยายามอยู่กับลมไว้มันก็น้ำก็ใสเองอ่ะ
ครับท่าน
เอ่อเอ่อเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับว่าพุทธองค์ กล่าวไว้ว่าให้เรา อ่า แม้จะอยู่เกลื่อนกล่นไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม แต่ถ้าหากว่าจิตเรา
ครับ
อยู่ที่ อานาปานสติเนี่ย ก็เหมือนอยู่เดียวอยู่เดียวเดียวได้เนาะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ไป เกลื่อนกล่นไปด้วย ฝูงชนเนาะ ถ้าหากว่าเราอยู่ เดียวเดียวดาย แต่ว่าจิตใจยังฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่คิดนั่น มันก็เหมือนอยู่เกลื่อนกล่นไปด้วยฝูงชนนั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้เราก็เออเราก็อยู่ที่จิตเราด้วยนะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นน่ะจะให้ บรรลุธรรมก็ต้องตามพุทธองค์ตามผู้รู้นะ พุทธะแปลว่าผู้รู้เนาะอ่า
ครับท่าน ปรับปรุง จิตใจให้ผ่องใสให้ผ่องแผ้ว ยอมรับสภาพของตนที่เป็นอยู่ อยู่อย่างเป็นสุขเสมอ ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
นี่แหละพุทธองค์ให้ ให้คำนึงถึงอัตตาหิอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยให้คำนึงถึง สิ่งแวดล้อมที่เรา เราเรา ตกอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วถ้าหากว่าเราไม่ ไม่คิดจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมตรงนั้นเราก็อยู่กับลม อ่าอยู่กับลมมันก็เหมือนอยู่เดียวนั่นแหละอ่า อ่าเหมือนกับ
อ๋อ
มันก็เหมือนอยู่ไป ไปอยู่ป่าช้าป่าชัด ก็มีค่าเท่ากัน
อ๋อครับท่าน
แล้วพระพุทธองค์ก็กล่าวเอาไว้ว่าถ้าหากว่าต่อให้เราเนี่ย นะก็เกาะเจาะเกาะเกาะชายพระเหลืองอ่าอ่าตามไปตามไป อ่าไปไหนก็ไปทุกที่แต่ถ้าหากว่าจิตใจเราฟุ้งซ่าน มันก็เหมือนอยู่ห่างห่างพุทธองค์เนาะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยู่ห่างไกลเป็นหลายร้อยลี้เนาะ
ครับ
แต่ถ้าจิตเราเป็นหนึ่ง จิตเรารู้ลม ที่เรียกว่าอานาปานสติเนี่ย ก็เหมือนอยู่ใกล้พุทธองค์ แล้วก็ถ้าหากว่าจิตเราอยู่กับอานาปานสติเหมือนพุทธะ เราก็อมตะก็หวังได้นะ ว่าเราอยู่กับอมตะแล้ว
ครับ
อยู่กับนิพพานแล้วนะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยยังฟุ้งซ่านไปใน ทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขาร ฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยมันก็ มันก็เหมือนอยู่ อยู่ไกลพระพุทธองค์นั่นแหละเนาะ
ครับ ก็ดี ขอบคุณครับ อนุโมทนาสาธุการขอให้อานิสงส์แห่งธรรมฆราวาสธรรมนี้จงบังเจิดจ้า สมกับเป็นสันติเมธีธรรมมหาวิทยาลัยเปิดของโลกแห่งหนึ่งเลยทีเดียว ครับ ขอบคุณครับ